Audio Jungle. Audio Jungle.
จุดเน้นที่ 6 การมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ไข่เค็ม DNK สูตรเค็มน้อย
ขั้นตอนการทำไข่เค็มนะคะ ล้างไข่เป็ดด้วยน้ำสะอาด นำไข่เป็ดไปแช่น้ำส้มสายชู ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที หลังจากแช่ไข่ครบ 15 นาทีแล้ว นำไข่เป็ดออกจากน้ำส้มสายชู และใช้ผ้าเช็ดไข่เป็ดให้ขาวสะอาด จากนั้นให้นำไปนึ่งค่ะ
นึ่งไข่กี่นาทีคะ
20 นาทีครับ
20 นาทีนะคะ โอเค
เมื่อนึ่งไข่เค็มเสร็จแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้ ต้องชิมซะแล้ว
เค็มอร่อยครับ
เค็มตรงไหน เค็มมากไหม
ไม่ค่อยมากครับ เค็มตรงไข่ขาว
แล้ว
ไข่แดงมันเค็มมัน
อืม
คัดเลือกไข่ที่ไม่แตก นำมาบรรจุลงถ้วยโฟมแปดเหลี่ยม แล้วห่อพลาสติกใสยืด จากนั้นนำไข่เค็มไปขายในชุมชน แพ็คละ 20 บาท รับเงินค่าขายแพ็คละ 5 บาทค่ะ ลูกค้าของเรา หลานชาย พี่ศิษย์เก่า คุณยายข้างบ้าน
เค็มไป เค็ม นึ่งแล้วบ่ แม่นบ่ แซ่บบ่ล่ะ
ขายหมดแล้วค่ะ เริ่มต้นเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ไข่เค็มขายเกลี้ยงหมด คือแรงบันดาลใจ